รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
ยิ่งเก็บโลกก็ยิ่งได้ แค่โหลด สแกน เก็บที่แอป คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก ทุกต้นที่เก็บได้จะถูกปลูกจริง เพื่อเพิ่มการดูดซับก๊าซเรือนกระจกให้กับโลก คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก โหลดเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่รายการ Energy Time นะคะ อยู่กับเราสองคนดิฉันดลดีชัยสมบัติค่ะ
ค่ะดิฉันกัญญาเลขาชนะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกัญญา
สวัสดีค่ะคุณดลดีแล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ
วันนี้ฝนไม่ตกนะ
เอาไม่แน่นะยังมีเวลาอีกหลายชั่วโมง
<laughs> อีกหลายชั่วโมงเลยเหรอ โอ้ยสัปดาห์ที่แล้วก็เกือบ2สัปดาห์ก่อนนี้ตกกระหน่ำมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็วันนี้ก็เลยมีข่าวดีมาฝากสดๆร้อนๆเลยเราไลฟ์สดนะวันนี้นะคะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยว อังคารนี้เรายังไม่ ชวนเล่นกิจกรรมแจกของนะ
ค่ะ
แต่ว่าเพราะว่าเราเพิ่งประกาศใน
ผลรางวัลของกิจกรรมอื่นไป
ผลรางวัลไอ้ตัวกิจกรรมอื่นไปนะ
อ่า
ทิ้งช่วงนิดนึง แต่ว่าอังคารหน้าอย่าลืมนะคะ อังคารหน้าเดี๋ยวเรามีของมาแจกให้แฟนรายการเราอีกแล้วนะคะ
ค่ะ ต้อนรับวันฮาโลวีน
ติด ใช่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 ต้อนรับวันฮาโลวีน
<laughs> ค่ะ
บอกเลยว่าต้องถูกใจแน่ๆนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวดิฉันไปหาของดีๆมาเลยนะ คือจริงๆเตรียมไว้แล้วล่ะนะคะ
อืม
แต่ทิ้งช่วงนิดนึง ไม่งั้นมันจะเล่นถี่เกินไปนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าวันอังคารเอามาแจกในรายการนะคะแต่ว่าเห็นบอกว่าข่าวร้อนๆเพิ่งมาไม่นานนี้เองเป็นข่าวดีด้วย
เป็นข่าวดีด้วยนะคะสำหรับคนที่ใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์ 91 ย้ำนะคะว่าเป็นแก๊สโซฮอล์91 เท่านั้น
91 อ๋อ เบนซินเริ่มที่แก๊สโซฮอล์91ก่อนนะคะ
ใช่เป็นตัวเริ่มต้นนะคะเพราะว่า
วัน
ทางรัฐบาลนะคะทาง
นี้มีประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคนะคะรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะท่านก็บอกว่าเอาเรื่องนี้แหละเรื่องที่จะมีการปรับลดราคาขายปลีกน้ำมัน เบนซินในส่วนของแก๊สโซฮอล์91 ก่อนนะคะ
เอาเข้าครม.
เข้าที่ประชุมครม.
ไปเลยวันนี้
เพื่อขอมตินะคะที่จะมีการ
อ่า อืม
ปรับลดราคาขายปลีกลงมา 2.50 บาท
อ่า
ต่อลิตร
อ่า
เป็นเวลา 3 เดือน
ก็คือไปสิ้นสุดสิ้นปีนี้เหมือนกันเอาคล้ายๆกับที่ลดให้ราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ท่านบอกว่าเพื่อความเป็นธรรมไงคือก่อนหน้านี้ให้สำหรับกลุ่มดีเซลไปแล้ว
คนใช้ดีเซล เพราะฉะนั้นเบนซินก็ต้อง
แล้วกลุ่มเบนซินทำไมไม่ได้
ได้บ้างนะคะ แต่อันนี้เขาใช้วิธีไปปรับลดอัตราภาษีสัมปทานมิตรน้ำมันเบนซิน
ค่ะ ใช่ก็เหมือนกับในส่วนของดีเซลเช่นเดียวกันเนาะ
2.50 บาท ใช่ ของดีเซลจะมี2ส่วน ปรับลดอัตราภาษีสัมปทานมิตรน้ำมันดีเซลกับใช้เงินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเข้ามาชดเชย
ค่ะ
เพราะว่าดีเซลเขามีเพดาน
อืม
ว่าให้ขึ้นไม่เกิน30บาทต่อลิตรอยู่ไงตอนนี้จนถึงสิ้นปีนะคะดังนั้นเบนซินตัวแรกมาแล้วเราก็ตั้งตารอเนาะว่าตัวถัดไปจะมีไหม
ค่ะ อืม อืม ก็บอกว่าคือที่ต้องทำแก๊สโซฮอล์91ก่อนเนี่ยก็มีคนเคยถามท่านว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นแก๊สโซฮอล์ 91ทำไมไม่เป็นแก๊สโซฮอล์95หรือว่า E20 เพราะว่า
อ่า ใช่ อืม อ่า
คนเนี่ยมาใช้กลุ่มเนี้ยเยอะมากกว่าท่านบอกว่าก็เป็นตัวเริ่มต้นนะในส่วนของเบนซินนะคะ
เยอะกว่าอืม อ่า ใช่ ขอลองดูก่อนแล้วก็
ใช่
เนื้อน้ำมันมันน้อยแล้วก็การชดเชยอ่ะมันจะใช้งบประมาณน้อยกว่าประเภทอื่นเพราะฉะนั้นขอเริ่มที่ตรงนี้ก่อน
อืมอืม ค่ะ อ่า ค่ะ
แต่ว่าคุณพีระพันธุ์บอกว่า
อืม
คือรัฐบาลชุดนี้เขาให้ความสำคัญกับประชาชนมากโดยเฉพาะเรื่องของราคาพลังงาน
อ่าใช่
ถ้าตัวไหนลดได้ต้องลด
เป็นนโยบายเริ่มต้นเลยใช่
และลดเลยต้องบอกเลยว่าลดเลยเพราะว่าทำทันทีไงตอนที่หาเสียงคุณจำได้ไหมหลายพรรคการเมืองมากนะคะแต่บังเอิญพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะเขามาบริหารกระทรวงพลังงานแต่ว่ามันตรงกับนโยบายของคุณเศรษฐาทวีสินด้วยกับ
อืม ใช่ ค่ะ อืม ของ ใช่
ของรัฐบาลด้วยว่าอยากจะลดราคาพลังงานให้กับประชาชนนะ
ค่ะ อ่า ใช่
ก่อนเลยนะก่อนปีใหม่เลยพอเข้ามาปุ๊บทันทันที
ค่ะ ก็ลดเลยนะคะ
งั้นก็ทยอยลดลงเรื่อยๆนะคะ
อืม ก็ในส่วนของแก๊สโซฮอล์91เนี่ยเห็นบอกว่าต้องใช้งบประมาณนะคะจากภาษีสรรพสามิตเนี่ยประมาณ
อืม ค่ะ
1,000 ล้านบาท
เยอะเห็นไหมตอนนี้ก็ใช้เงิน
นี่ขนาดแค่เป็นตัวเริ่มต้นนะ
จากคลังทางนั้นเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็นอกจากนี้เองนะคะทางกระทรวงพลังงานก็บอกว่าก็อยู่ระหว่างการศึกษาโครงสร้างราคาน้ำมันเชื้อเพลิงชนิดอื่นๆด้วยนะคะ
อ่ะ อ๋อเดี๋ยวนะ
เพื่อกำหนดกรอบ
นิดนึงอันนี้จะให้มีผลวันอังคารหน้าใช่ไหม
ค่ะ
วันที่31ตุลาคม
อ่า
กับลืมนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวบางท่านนึกว่าเอ้าลดเลยวันนี้หรือเปล่าอะไรใจเย็นๆใจเย็น
รีบไปเลยยังเพราะว่าคือวันนี้อนุมัติแล้วแต่ว่ามีขั้นตอนกว่าจะเริ่มได้
มันต้องมีขั้นตอน เราต้องออกประกาศต้องอะไรอีกนะไม่ใช่ว่าแบบสั่งลดภาษีปุ๊บได้เลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะส่วนคนที่ใช้น้ำมันประเภทอื่นๆอยู่หรือว่าผลิตภัณฑ์ชื่ออื่นก็รอก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ระหว่าง
รอเดี๋ยว รอเดี๋ยวใจเย็นๆ
การปรับโครงสร้างอยู่นะคะ
แล้วทีนี้สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
อ่า
คุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคเนี่ย
อืม
ท่านเปิดบ้านพี่บุญธรรม
ค่ะ
เคลียร์คัดเปิดนโยบายประกาศนโยบาย
อืม
มั่นคงเป็นธรรมยั่งยืน
ต้องบอกว่าเป็นนโยบายที่ท่านแบบย้ำมาตั้งแต่ตอนรับตำแหน่งแรกๆเลยนะและทุกวันนี้ก็ยังย้ำอยู่นะมั่นคงเป็นธรรมยั่งยืนมั่นคงยังไง
ใช่ว่า มันมั่นคงยังไง
อืม
จัดหาพลังงาน
ค่ะ
ให้เพียงพอกับความต้องการใช้ในประเทศ
อืม ค่ะ
ในราคาที่ประชาชนเข้าถึงได้ในราคาที่เป็นธรรม
อ่า
ค่ะหนึ่งมั่นคงไปแล้วใช่ไหม
อ่าใช่
เป็นธรรมคือเป็นธรรมทั้งกับภาคประชาชนทั้งกับผู้ประกอบการ
คือเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ทุกฝ่ายใช่
มาดูกันให้ชัดเจนอืม
ไม่ใช่ว่าโหตั้งหน้าตั้งตาจะไปบี้ผู้ประกอบการให้ลดราคาน้ำมันโน่นนี่นั่น
มาลดให้ประชาชนไม่
มาลดให้ประชาชนเดี๋ยวผู้ประกอบการก็อยู่ไม่ได้
ไม่ได้อ่า
เพราะฉะนั้นมั่นคงแล้วเป็นธรรมก็ต้องเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแล้วยั่งยืนยังไงก็คือเราสามารถ
ค่ะ อ่า
จัดหาพลังงานในราคาเป็นธรรม
ค่ะ
แล้วก็ มันอยู่ได้แบบยาวนานต่อเนื่องก็คือมันจะต้องมีพลังงานหลายประเภทมากในการที่จะส่งเสริมจะต้องมีการเข้าไปดูในเรื่องของการปรับโครงสร้างราคาพลังงานทุกประเภทให้มันแบบอยู่ในอัตราที่เป็นธรรมแล้วแบบยาวนานไม่ใช่ว่า
อ่า ใช่ อืม ค่ะ อืมใช่
มาลดตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวพอจบรัฐบาลนี้แล้วก็เลิกเพราะคุณพีรพันธ์บอกว่าไม่ใช่อยู่เฉพาะในสมัยรัฐบาลนี้เท่านั้นแต่ว่า
ค่ะ พยายามจะทำทุกอย่างให้มันแบบถูกต้องอืม
วางแนวทางที่เลยจากอีก4ปีข้างหน้าไป
ค่ะ
นะคะด้วยว่ากระทรวงพลังงานจะต้องเป็นกระทรวงที่ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้แล้ว
เข้าถึงได้ อา
คือที่ผ่านมาเนี่ยภาพลักษณ์ของกระทรวงพลังงานเขาจะมองว่าแบบ เอื้อประโยชน์กับผู้ประกอบการ
<chuckles> ค่ะ
ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้รับผลประโยชน์โอ้โหแล้วผู้ประกอบการก็
แล้วก็มาแบบว่า
มาขายน้ำมันแพงมาขายไฟฟ้าแพง
ราคาอา ใช่กระทบกับประชาชน
ใช่เพราะฉะนั้นจะต้องแก้ภาพลักษณ์ตรงนี้
ค่ะ
ดูทั้งฝั่งผู้ประกอบการด้วยดูทั้งฝั่งของประชาชนด้วยแต่ยึดประชาชนนะเป็นอันดับหนึ่งนะต้องบอกอย่างนี้นะคะ
อืม ค่ะ อาใช่ค่ะ
แล้วจะทำให้ความรู้สึกของประชาชนกับกระทรวงพลังงานเปลี่ยนไป
ดีขึ้นอา
คือจะทำให้เห็นก่อนแล้วจะค่อยๆปรับให้เห็นว่าประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงกระทรวงพลังงานได้
ค่ะ
เพราะคุณพีระพันธุ์บอกว่ากระทรวงพลังงานถือเป็นกระทรวงที่สำคัญมากแม้งบประมาณจะน้อยมากก็ตาม เพราะเราไม่ได้มีโครงการอะไรไงเรามีแต่ภาคเอกชนรัฐวิสาหกิจที่อยู่ในสังกัดกระทรวงที่เขาบริหารแต่มันไม่ใช่โครงการของกระทรวงพลังงานเพราะฉะนั้นแต่ละปีงบประมาณน้อยมากแต่เป็นกระทรวงสำคัญเพราะว่าเป็นกระทรวงเศรษฐกิจเป็นกระทรวงสังคมและเป็นกระทรวงความมั่นคง
อา ค่ะ ค่ะ อืม
ทำให้สังคมดีขึ้นไง ค่าครองชีพดีขึ้นเศรษฐกิจดีขึ้นแล้วก็ความมั่นคงไงจัดหาพลังงานได้อย่างต่อเนื่องใช่ไหมเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตของประชาชนเพราะฉะนั้นก็เลยต้อง
ค่ะ
ทำให้กระทรวงเนี้ยมีบทบาทสำคัญและอยากเห็นกระทรวงพลังงานเนี่ยเข้าถึงผู้คนได้มากขึ้นเลยนะคะ
ค่ะซึ่งสำหรับแผนงานของท่านนะคะก็บอกว่าท่านแบ่งแผนงานเนี่ยเป็น3ระยะ
อ่า
ระยะสั้นคือทำไปแล้วอันนี้ลดราคาพลังงาน
มี step แล้ว ทันทีเลยอันแรกเลยนะลดค่าไฟใช่ไหม
ใช่ ลดน้ำมันดีเซลก่อนแล้วก็ค่าไฟฟ้าด้วย
ดีเซลก่อนเหรอ ค่าไฟฟ้าสองอันเลยใช่ไหมใกล้เคียงเลยประกาศมันใช่
ใช่ ใช่ค่ะทำพร้อมๆกันนะช่วงนั้นใช่แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเบนซินก็จะเริ่มทำแล้วนะคะก็อันนี้คือระยะสั้น
เดี๋ยวนิดนึง เรื่องค่าไฟคุณได้บิลค่าไฟของเดือนตุลาคมหรือยัง
อืม ยังไม่ได้ดูเลย
จริงมากดิฉันได้แล้วมีการปรับลดค่า FT แล้วนะคะ
อ่า ค่ะ
ถูกต้องตามคือตอนนี้ค่าไฟเฉลี่ยใช่ไหมอยู่ที่3บาท 99สตางค์ต่อหน่วยใช่ไหม
อืม ค่ะ
แล้วเดือนที่แล้วคือรอบบิลเนี้ยมันจะ เป็นช่วงของงวด
อืม
กันยายนถึงธันวาคมแต่รอบบิลของการไฟฟ้าเนี่ยเขาจะออกทุกเดือนใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
เดือนที่แล้วดิฉันจ่ายค่าไฟของเดือนกันยายนไปมันยังเป็นค่า FT ตัวเก่าอยู่แต่เดือนนี้มาแล้วของดิฉันค่าไฟลดลงไปครึ่งหนึ่ง
อื ม ค่ะ อ่า
ครึ่งหนึ่งคุณกัญญาบ้านดิฉันลดลงไปครึ่งหนึ่ง
ค่ะ อ่า
แล้วก็โดย
ดิฉันยังไม่ได้ดูเลย
คือแล้วมีการคืนค่า FT ของเก่ามาในบิลค่าไฟงวดนี้ด้วยเพราะเหมือนเราจ่ายล่วงหน้าไปแล้วแต่พอรัฐบาลประกาศว่าเหลือค่า
อ่า อืม ค่ะใช่ ก็ต้องมาหักลบไป
นะคะเพราะฉะนั้นทุกท่านลองไปส่องดูบิลค่าไฟของตัวเองเป็นยังไงบ้าง
อืม เอาอย่างนี้ไหมพูดถึงเลยว่าสัปดาห์หน้า
โชว์บิลค่าไฟเหรอ
เรามาดูบิลค่าไฟไหมแล้วเรามาดูกันว่าเราจะใช้อะไรกับบิลค่าไฟดี
ฮะก็ดีนะ
ร่วมสนุกนะจะได้แบบว่าให้แฟนๆรายการของเราเนี่ยเตรียมดูบิลค่าไฟฟ้าล่าสุดเนาะ
งั้นไปหาข้อมูลไปเลย
เตรียมมาไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาร่วมกิจกรรมกัน
นะคะ แล้วก็บอกข่าวดีนะ
ว่า
สำหรับคนที่เคยได้รางวัล แก้วน้ำเก็บอุณหภูมิกับอะไรนะกล่องข้าว
อ่า ค่ะ
สัปดาห์หน้าสามารถมาร่วมเล่นเกมได้ใหม่แล้ว
เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่นะ
reset ใหม่เลยนะเราไม่มีเงื่อนไขแล้วว่าเคยได้รับรางวัลไปแล้วเราไม่ให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มาใหม่เลยเพราะเราของใหม่มาแล้ว
ใช่งั้นสวัสดีแฟนรายการของเราก่อนละกันนะคะสวัสดีคุณสุจิตาซูนะคะแล้วก็สวัสดีคุณสิริวัลอ๋อขอโทษค่ะคุณสิริจารุวรรณ
<laughs> เราแจกจริงนะคะ สัปดาห์หน้ามาร่วมเล่นเกมนะคะวันอังคารนะคะ
คุณแอสแมนอวีนะคะใช่ค่ะอย่าลืมนะคะเตรียมหาบิลค่าไฟไว้ก่อนเลยสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้ามาว่าเราจะ
เดี๋ยวเรา จะเล่นกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องบิลค่าไฟดีไหม
เล่นยังไงดี ใช
โอ่เคเพราะมันเป็นข่าวดีไง
จะได้มาดูกันว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหมนะ
กลับมาต่อนะคะ
ค่ะอันนั้นคือระยะสั้น
แล้วก็ที่ทำวันนี้ด้วยนะ
ทำแล้ว <laughs> ใช่ใช่นี่ก็คือระยะสั้นนะคะเพราะว่าอยากจะให้ประชาชนเนี่ยได้ประโยชน์ตรงนี้จริงๆแล้วก็เห็นภาพอย่างที่บอกเนาะ
นะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยว step ต่อไประยะสั้นไปดูเรียงเป็นระยะสั้นอยู่
ระยะ ระยะสั้นก่อน
น้ำมันที่เกษตรกรจะใช้
อ่าใช่
ตอนนี้เรามีน้ำมันที่ภาคประมงใช้ราคาถูกใช่ไหมเมื่อก่อนเราก็จะทำเป็นน้ำมันม่วงน้ำมันเขียวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม
เกษตรกรจะต้องได้ด้วยเพราะว่า
ค่ะ
คุณพีระพันธุ์บอกว่าในฤดูการเก็บเกี่ยวของเกษตรกร
อืม
เขาต้องใช้น้ำมันเยอะเครื่องจักรรถขนส่งใช่ไหมเพราะนั้นเกษตรกรเนี่ยควรจะต้องได้ใช้น้ำมันราคาถูกด้วยเพื่อที่จะมีต้นทุน
ค่ะ อืม
นะในการแบบเก็บเกี่ยวผลผลิตในการขายผลผลิตให้มีราคาถูกนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าจะไม่ทำเป็น ช่วงๆนะ
อา
จะทำตลอดไปเลยเพราะว่ากลุ่มประมงกลุ่มเกษตรกรถือเป็นกลุ่มสำคัญ
ค่ะ อืม ใช่ต้องให้ความช่วยเหลือดูแลเนาะ
ที่เป็น หนึ่งในเสาหลักเศรษฐกิจของประเทศนะคะ
ค่ะ
ต้องดูแล
ต้นทุนของเขาให้ต่ำ
เพราะฉะนั้นต้องออกกฎหมาย
ค่ะ
เฉพาะเลย
อา
สำหรับดูแลสองกลุ่มนี้เพื่อที่ไม่ต้องมาแบบนั่งมาเอาเข้าครม.อนุมัติเป็นครั้งๆไปกว่าจะได้ใช้น้ำมันราคาถูกทีโอ้โหรอนาน
ค่ะ ค่ะ อา อันนี้คือช่วยเหลือระยะยาวไปเลยนะ
ไปเลยเพราะฉะนั้นออกเป็นกฎหมายนะคะ
อา ทำให้ต้นทุนเขาถูกลง แล้วพอต้นทุนเขาถูกลงเนี่ยแน่นอนว่าราคาสินค้า
เดี๋ยว เกษตรก็จะถูกลง
ที่เขามาจะถูกลงไปด้วย
มันจะต่อเนื่องเป็นทอดๆเลยนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวจะดำเนินการได้ก่อนสิ้นปีนี้นะคะ
อือฮึก็รอดูนะ
แล้วก็
เนี่ยมีเรื่องของการบังคับใช้
เรื่องของ น้ำมัน
Euro 5
ยูโรไฟก็คือ
เพราะว่า ทุกคนเนี่ยก็มองเอ๊ะนโยบายเป็นยังไงเพราะว่าทางผู้ประกอบการเองเนี่ยบางคนก็เริ่มที่จะแบบ
ลงทุนไปแล้ว
ลงทุนไปแล้วปรับเปลี่ยนอุปกรณ์เพิ่มเติม
คือก่อนหน้านี้
อืม
มันเป็นประเด็นว่าทั่วโลกเนี่ยเขาคำนึงถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วประเทศไทยเราใช้คำว่า
ค่ะ
alert กับเรื่องนี้มากนะคะก็เลยประกาศว่าจะผลักดันนะคะให้มาตรฐานน้ำมันที่ใช้ในประเทศไทยเนี่ยเป็นน้ำมันมาตรฐานยุโรประดับ
อือฮึ ค่ะ หรือว่า Euro 5
5 ใน ตั้งแต่วันที่1มกราคมปี2567ก็คือ1มกราคมปีหน้า
ค่ะ
ซึ่งเหลืออีกแค่2เดือนกว่าๆเท่านั้นเอง
นิดเดียวเท่านั้นเองใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ยปรากฏว่ามันมีการประกาศไปแล้ว
ถ้าทำ อาใช่
แล้วโรงกลั่นเอ่ยผู้ค้าเอ่ยก็เตรียมพร้อมแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ว่าการทำน้ำมันตามมาตรฐานยูโรไฟว์เนี่ย
อืมแน่นอนว่าต้นทุนแน่นอน
มันจะแพงขึ้น 15สตางค์ต่อลิตรนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งอันนี้คุณพีระพันธุ์บอกว่าขอดูนิดนึงเพราะว่านโยบายของกระทรวงพลังงานยุคนี้คือ
อืม
น้ำ
เน้นความเป็นธรรม
พลังงานต้องราคาถูกถ้ามันไม่จำเป็น
ค่ะ อา
แล้วมันต้องขึ้นไป15สตางค์ต่อลิตรน่ะก็ยังไม่ต้องทำ
อืม อา
ไม่ต้องไปบังคับใช้มัน
ถ้าในมองว่าคือ Euro 4เนี่ยก็คือยังพอแบบดูแลสิ่งแวดล้อมได้ด้วยแล้วก็ราคาน้ำมันก็ไม่ต้องปรับเพิ่มขึ้น
ก็ยังดี แต่ดิฉันชอบตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหน
คุณจำได้ไหมที่คุณพีระพันธุ์บอก
อาจำได้ ถ้าใช้ Euro 5แล้วทำไม
ถ้าใช้ยูโรไฟแล้วต้นทุนเพิ่มขึ้น
อา
อะไรเพิ่มขึ้นทำให้น้ำมันแพงขึ้น
อืม ค่ะ
หน่วยงานที่มาผลักดันให้พยายามใช้ยูโรไฟในประเทศ
ที่บอกว่าดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมอา
มาช่วยจ่ายค่าน้ำมันให้ประชาชนไหม
อา
ถ้าคุณจะผลักดันเนี่ยเอางบมาจ่ายค่าน้ำมันให้ประชาชนเลย
เอางบตรงนั้นมา อา กระทรวงพลังงานก็พร้อมที่จะเป็น Euro 5 อืม
แต่หน่วยงานอื่นน่ะที่มาพูดว่า ให้ใช้เนี่ยต้องมาจ่ายด้วยนะเพื่อความเป็นธรรม
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นฉันชอบมากเลยตรงเนี้ย
ใช่เพราะว่าคือก็ต้องมาดูกันว่ามีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนที่จะเปลี่ยนเป็น
อืม
Euro 5ในช่วงนี้เนาะ
อืม ค่ะค่ะอ่า
ก็ต้องมาศึกษาข้อมูลกันตรงนี้นะคะ
อ่า อ่าระยะกลางอ่า
ระยะกลางแล้วนะคะบอกว่าอันนี้แหละจะมาดูโครงสร้างราคาพลังงานทั้งหมดที่หลายๆคนบอกว่า
อ่า ค่ะ
โครงสร้างเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ถ้าบอกว่าเดี๋ยวมาดู
เอาอย่างนี้นะ ไม่ว่าโครงสร้างราคาน้ำมันโครงสร้างค่าไฟฟ้าบ้านเราเนี่ยมันซับซ้อนมากคุณ
ไฟฟ้า อ่า ใช่
เฉพาะราคาน้ำมันอ่ะคุณพีระพันธุ์บอกว่ามันต้องดูตั้งแต่
ขนาดท่านบอกว่าท่านมาดูเองยังแบบ <laughs> เพราะว่ามันเยอะมากจริงๆ
นำ งงอยู่เลยตอนนี้ยังงงอยู่เลย ใช่แต่เอาหลักๆคืออย่างนี้
ค่ะ
เมื่อก่อนหน้านี้เถียงกันเรื่องค่าการตลาดน้ำมันใช่ไหมว่าภาครัฐเนี่ยไม่อยากจะให้แต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยเกิน2บาทต่อลิตรถูกไหม
อืม ค่ะใช่ค่ะ
แต่ทีเนี้ยตัวเลขไม่ตรงกันกับเอกชนก็เลยไปขอข้อมูลจากเอกชนมาปรากฏว่าให้ข้อมูลละเอียดไม่ได้เพ้ราะว่ามันเป็นความลับทางธุรกิจ
อืม ได้ไหม ไม่ได เพราะว่า ข้อมูลทางการค้าเนาะอืม
คือเปิดไปแล้วเนี่ยบางที มันอาจจะมันก็มีผลกับเขาในเรื่องการแข่งขันอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วมันก็ไม่มีกฎหมายตัวไหนไปบังคับด้วยแต่ทีเนี้ย
อ่า
คุณพีระพันธุ์เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเริ่มในส่วนของภาครัฐก่อน
คือในเมื่อขอไม่ได้ก็จะใช้ข้อมูลจากที่ภาครัฐมีได้แหละ
ของรัฐ ใช่ ก็เริ่มในส่วนของภาครัฐต่อดูที่โครงสร้างราคาน้ำมันคุณ
ค่ะ อ่า อืม
ตั้งแต่น้ำมันดิบเอาเข้ามาใช่ไหม
ค่ะ
เข้ามาโรงกลั่นปุ๊บราคาหน้าโรงกลั่นเป็นยังไง
อืม
โรงกลั่นบวกอะไรบ้างใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้ก็คือราคาอ้างอิงสิงคโปร์ใช่ไหมคะบวกค่าขนส่งค่าพรีเมียมค่าประกันภัยค่าโอ้เยอะอะ
ค่ะ อืม
คือค่อนข้างเยอะทีเดียวนะแล้วก็มีแวตด้วยมีภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยหนึ่งแล้วนะสำหรับน้ำมันขายส่ง
ค่ะ
พอมาถึงขายปลีกปุ๊บภาษีมาอีก3ตัว
อืม อืม
ภาษี สัมปทานมิตรภาษีเทศบาล
อืม ค่ะ
ภาษีมูลค่าเพิ่ม เงินส่งเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเงินส่งเข้ากองทุนเพื่อการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานโอ้โห
อ่า
เยอะมากเลยแล้วมันมีค่าการตลาดของผู้ค้าค่าขนส่งค่าโน่นค่านี้ คือมันเยอะมาก
ค่ะ
ส่วนที่เป็นของรัฐขอดูก่อนภาษีกี่ตัว
อ่า อืม
กองทุนกี่ตัว
อืม แล้วค่อยมาดูค่าการตลาดค่าการกลั่น
ใช่ ใช่
ซึ่งนี้ก็ต้องแยกกัน
อ่า ต้องแยก
อ่า
อืม
มันต้องมาดูทั้งหมดเลยเนาะอืม
ใช่ ตรงไหนเร็วที่สุดปรับตรงนั้นก่อนเพื่อให้น้ำมันถูกลง
ค่ะ อ่าใช่
แล้วก็ไปดูเลยว่าผู้ค้าบวกกำไรเกินควรหรือไม่ถ้าเกิดบวกกำไรเกินควรเดี๋ยวเอามาเทียบกันเขาถึงขั้นตั้งคณะกรรมการเลยนะ
อืม อ่ะจริงจังมาก
ศึกษาเรื่องค่าการกลั่นน้ำมันน่ะ
จริงจังมากค่ะเมื่อบอกว่าเมื่อขอภาคเอกชนไม่ได้งั้นก็ตั้งคณะกรรมการมาศึกษาเองเลยนะคะบอกว่าต้องได้ข้อสรุปเนี่ยภายใน30-60วันด้วย 1-2 เดือน
เออ ศึกษาเองเลย เออ 1 ถึง 2 เดือนนี้เอาให้เสร็จภายในสิ้นปีนี้ไง
ใช่คือถ้าเอกชนไม่ให้ความร่วมมือ
เอายึดพอศึกษาเสร็จเนี่ยเอาตัวนี้แล้วนะแล้วถ้าใครเกิน2
ราชการนั่นแหละทำเป็นหลักก่อนเลยอืม ใช่
บาทต่อลิตรเนี่ยต้องคุยแล้วนะ
เพราะว่าคือตอนนี้ให้โอกาสแล้วเนาะเออก็มาคุยกัน
อ่า อืมให้การละ อ่าแต่ที่ฉันเพื่อเชื่อว่านะเอาเข้าหารือกันตลอดแหละเอกชนก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า
ใช่ค่ะ อ่าใช่ใช่
ปกปิดอะไรขนาดนั้น
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วก็มีไม่กี่กลุ่มเนาะในสายพลังงานของเราภาคเอกชนนะคะอ่ะ
ใช่ ใช่แล้วก็จริงๆทุกคนก็พร้อมให้ความร่วมมือกับภาครัฐนะ
ใช่ใช่ค่ะ
จริงๆก็ไม่ได้มีใครอยากเอากำไรเกินควรหรอกนะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
เพราะตอนนี้ธุรกิจน้ำมันเนี่ยอัตราการทำกำไรน้อยมากแล้ว
เราก็รู้ดีอยู่นะมันน้อยอืม
ส่วนใหญ่อะกำไรอะไปอยู่ที่นอนออยแล้วตอนนี้ธุรกิจที่ไม่ใช่น้ำมันแล้ว
นอนออยก็เป็นการแข่งขันกันธุรกิจทางด้านอื่นเนาะเพราะว่าน้ำมันเราก็ทราบกันดีว่าค่าการตลาดเอ่ยค่าการกลั่นเอ่ยมันก็ไม่ได้สูงมากนะคะ
นะคะ นี่เพราะหลายท่านก็เข้ามาในไลฟ์ของเรานะอย่าลืมนะวันอังคารหน้านะวันอังคารหน้า
อ่ะ เตรียมใบเสร็จ
เตรียม
เขาเรียกอะไรบิลค่าไฟนะ
บินค่าไฟฟ้าเลย
ใช่ของเดือนล่าสุด
มาเล็งกันเลยเนี่ยเล็งกันเลยว่าแบบ
อืม
ของใครนะลดเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะเล่นเกมกับบิลค่าไฟนะอังคารหน้านะคะมีของมาแจกอีกแล้วแล้ว
ได้ค่ะ
reset ใหม่เลยนะเล่นได้ทุกคนเลยนะทุกคนมีสิทธิ์นะคะเดี๋ยวรออังคารหน้าอย่าลืมไลฟ์สดตอนช่วง
ค่ะ
13 นาฬิกาเนาะ
ค่ะก็เป็นของขวัญวันฮาโลวีน <chuckles> นะคะมาดูระยะยาวบ้างนะคะบอกว่าระยะยาวเนี่ยจะมีการปรับโครงสร้างการบริหารกระทรวงพลังงานนะคะอาจต้องมีการออกกฎเกณฑ์กติกาใหม่นะคะเพื่อให้ประชาชนเนี่ยมาเข้าถึงพลังงานเหมือนเดิมกลับมาอีกแล้วได้อย่างเป็นธรรม
ฮาโลวีนเลยนะ อืม อืม อืม
แล้วก็ทั่วถึงนะคะใช่แล้วก็จะมีการเข้าไปตรวจโครงการที่เกิดขึ้นในรัฐบาลที่อาจจะไม่ประสบความสำเร็จในรัฐบาลที่ผ่านมาอาจต้องมีการปรับปรุงแก้ไขอะไรหรือเปล่า
อืม โอ้ ส่วนใหญ่เป็นโครงการในต่างจังหวัดตามเกาะต่างๆคุณที่เอาโซลาร์
ใช่ที่แบบทำไปแล้ว
เซลล์ไปตั้งเอากังหันลมไปตั้งแล้วมันไม่มีประสิทธิภาพ
ใช่ ค่ะ
คุณพีระพันธุ์บอกว่าต้องรื้อให้หมดเลยนะโครงการพวกนี้ได้งบไปมาประมาณไปแล้วทำแล้วทิ้งเปล่าดูดิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม มันทำต่อเนื่องได้ไหมไปแก้ไขอะไรได้ไหม
มันเสียงบประมาณอ่ะ หรือถ้าโครงการไหนไม่น่าแล้วก็
ยกเลิกไป
ยกเลิกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยดิฉันเห็นด้วยนะอันเนี้ย
ใช่ใช่
เห็นด้วยอย่างมากเลย
เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีนะมีหลายๆโครงการที่อยู่ห่างไกลพอทำไปแล้วก็
เพราะ
ไม่มีคนดูแลต่อไง
มันไปเกี่ยวข้องกับกองทุนเพื่อการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานด้วยไง
อา ค่ะ
ที่เขาไปสนับสนุนพวกเกาะแก่งต่างๆคือกองทุนอนุรักษ์เนี่ยมีเงินจัดสรรเข้ามานะจากเนี่ยน้ำมันจากอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แต่บางครั้งไม่ได้ต่อเนื่องไงไม่ได้มีคนดูแล
ใช่ไม่ได้ให้ต่อเนื่อง
อา
ต้องไปดูว่า กฎเกณฑ์กติกาเงื่อนไขในการให้การสนับสนุนโครงการเป็นยังไงโครงการนั้นมีประสิทธิภาพจริงหรือเปล่าแล้วทำไมบางโครงการไม่ได้ทำไมบางโครงการไม่ใช้เงินทั้งที่มีงบประมาณมีเงินในกองทุนอยู่ท่านเลยบอกว่าขอเข้าไปดูหมดเลยเพื่อจะเอาเงินเนี่ยให้มาใช้เนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดและเข้าสู่ภาคประชาชนมากที่สุดลงชุมชนมากที่สุดนะคะ
ค่ะ อืม อืมค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็คุยกันเนาะแบบท่านก็พูดถึงเรื่องที่ว่า อะไรนะเอ้ยเนี่ยมาลดราคาพลังงานช่วงนี้แล้วปลายปีราคาน้ำมัน
อา เป็นช่วงขาขึ้นอืม
ขึ้นราคาค่าไฟฟ้าขึ้นเนี่ยทำยังไง
ค่ะ
ท่านบอกว่าไม่ต้องกังวลตรงนั้นนะไม่ต้องกังวลตรงนั้นนะคือสงครามทำให้ราคาตลาดโลกขึ้นจริงแต่มันไม่เกี่ยวกับราคาพลังงานไทยนะ
อา ค่ะ
เพราะว่าส่วนที่ต้องไปดูคือต้นทุน
อา
คือตัวเนื้อน้ำมันดิบอ่ะมันจะขึ้นเท่าไหร่อ่ะมันขึ้นตามราคาตลาดโลกอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่มันมีต้นทุนส่วนอื่นไง
ที่อาจจะปรับลดได้อืม
ที่เป็นค่าใช้จ่ายไง อย่างเช่นโครงสร้างเราอะไปอิงราคาอะไรแล้วไปบวกอะไรเท่าไหร่ยังไงอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันก็ตรงเนี้ยถ้าลดค่าใช้จ่ายได้ราคาพลังงานมันถูกลงได้อยู่แล้วไม่ต้องกังวล
อ่า ค่ะ แล้วก็ที่แบบคนกังวลไงว่าเอ๊ะช่วงสงครามพลังงานเพียงพอไหมท่านยืนยันนะคะว่าน้ำมันของเรามีเพียงพอใช้อย่างแน่นอนนะคะไม่ต้องกังวลนะ
อืม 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 เตรียมพร้อมไว้แล้วนะคะ แล้วก็เพื่อความมั่นใจนะ มันมีการประชุมใช่ไหม
ค่ะ
มันมีการประชุมที่ประเทศไทยนี่แหละ เป็นการประชุมระดับรัฐมนตรีด้านพลังงานแห่งเอเชียและแปซิฟิกครั้งที่3นะเกิดขึ้นที่ประเทศไทยนะ
ค่ะแบบทวิภาคี ค่ะ
แล้วก็ทางรัสเซียเองเนี่ยก็มานะ
อืม
เพราะฉะนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานของเราเนี่ยก็เลยมีการหารือแบบทวิภาคี
อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่การประชุมพวกนี้เขาจะมีทวิภาคีระหว่างสองประเทศนะประชุมภาพรวมแล้วก็สองประเทศ
ค่ะ ก็มาคุยภาพใหญ่แล้วก็ถ้าประเทศไหนแบบอยากจะคุยในเรื่องส่วนตัวก็มาคุยสองประเทศ
เอามาทวิภาคีกัน
ค่ะ
ก็ประเทศไทยก็เลยไปทวิภาคีกับทางกระทรวงพลังงานของสหพันธรัฐรัสเซียนะคะ แล้วก็เอกอัครราชทูตรัสเซียประจำประเทศไทยด้วย ก็พูดถึงเรื่องของการเสริมสร้างความสัมพันธ์ด้านพลังงานระหว่างกัน แล้วก็ทำยังไงเนี่ยจะทำให้เกิดประโยชน์กับทั้งสองประเทศนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าบอกว่ามีทิศทางที่ดีเลยนะ เพราะว่าทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพลังงานของรัสเซียเนี่ยบอกว่าพร้อมนะ
อืม
รัสเซียเนี่ยเขามีแหล่งพลังงานเยอะมากเลยนะทั้งก๊าซทั้งน้ำมันดิบทั้งถ่านหินเลยนะคุณ
อืมค่ะ อ่า ค่ะ
ส่งออกไปทั่วโลกเลยนะ โดยเฉพาะยุโรปเนี่ยท่อก๊าซของรัสเซียเนี่ยไปเยอะมากเลยนะ บอกว่าอยากจะสนับสนุนไทยด้านพลังงานเนี่ยครบวงจรเลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นถ่านหินเป็นน้ำมันและอื่นๆ รวมถึงด้านวิชาการแล้วก็เรื่องของการลงทุนสร้างระบบผลิตพลังงานรูปแบบต่างๆเลยนะคะ แล้วก็การร่วมเป็นหุ้นส่วนทางการลงทุนด้วย ก็เสนอนะให้มีการจับคู่นะคะ
ค่ะ
จับคู่ธุรกิจด้านพลังงาน
อืม ค่ะ
ระหว่างภาคเอกชนในประเทศไทย
อ่า
แล้วก็ทางรัสเซียด้วยนะคะ
แล้วก็รัสเซีย ค่ะ
แล้วก็อยากจะให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็เสนอให้ผู้แทนจากประเทศไทยเนี่ยเข้าสังเกตการณ์ในอุตสาหกรรมพลังงานด้วยนะคะ
อืม อืมค่ะ
คือรัสเซียเนี่ยพร้อมสนับสนุนเลย ดิฉันว่าดีนะ เดี๋ยวก็ไปหารือกันต่อไปในอนาคตนะคะ
ใช่ค่ะก็จะได้เป็นอีกกลุ่มประเทศหนึ่งที่เราเข้าไปลงทุนได้เนาะหรือเข้ามาลงทุนในบ้านเรานะคะ
ปิดท้ายกันด้วยข่าวดีๆไหมคุณ
อ่า ใช่ค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขามีการมอบรางวัล
มีงาน
Thailand Energy Award 2022 นะคะก็เป็นรางวัลที่เกี่ยวกับเรื่องของการประหยัดพลังงานอนุรักษ์พลังงานส่งเสริมพลังงานทดแทน
โครงการดีๆอ่ะ พลังงานรูปแบบใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วคุณพีระพันธุ์เองนี่แหละก็ไปเป็นประธานในพิธีมอบรางวัล Thailand Energy Award 2022 นะคะ
แล้วก็ใครที่ได้รางวัล Thailand Energy Award เนี่ยก็จะถูกคัดโครงการไปแข่งอาเซียน
อืม
Energy Award ด้วยนะ
ใช่
ซึ่งประเทศไทยก็ได้หลายรางวัลแล้วนะ
ใช่ใช่ค่ะเป็นโครงการที่น่าสนใจนะก็เป็นโครงการที่จัดขึ้นโดยกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานนะคะหรือว่าพพนะคะเพื่อเป็นการแบบชื่นชมเนาะยกย่องนะผู้ที่แบบ
อ่า อ่า ค่ะ อันนี้ให้หน่วยงานไหนเนี่ย
มีผลงานดีเด่นนะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผของเราค่ะก็
อ่า ค่ะ
คว้ารางวัลดีเด่นนะคะด้านอนุรักษ์พลังงานประเภทอาคารสร้างสรรค์เพื่อการอนุรักษ์พลังงานหรือว่าอาคารใหม่นะคะจากโครงการ
อือหือ อืม
Thailand Energy Award 2022 ด้วยนะคะอ่า
อือฮึ ค่ะ อาคาร50ปีกฟผใช่ไหมที่ได้รางวัล
ใช่ค่ะก็มีคุณจิรพรสิริคำนะคะ รองผู้ว่าการธุรกิจเกี่ยวเนื่องนะคะ ก็รักษาการในตำแหน่งผู้ว่าการของกฟผเนี่ยเข้ารับรางวัลนี้นะคะ
อ่า ค่ะ
ก็รออยู่นะว่าใครจะเป็น
เป็นรางวัลดีเด่น
ตำแหน่งผู้ว่าการตัวจริง
<chuckles> ก็อาคาร50ปีกฟผเนาะก็มีการอนุรักษ์พลังงานแล้วเนาะเห็นว่าอืม
<laughs> ค่ะ อ่า ใช่ค่ะเขาบอกว่าก็แบบเหมือนเป็นอาคารที่สนับสนุนเรื่องการ
อืม
อนุรักษ์พลังงานนะให้เห็นแบบชัดเจนมากเลยนะคะตั้งแต่เริ่มของการออกแบบเลยให้เป็นอาคารต้นแบบในด้านของการอนุรักษ์พลังงานนะคะ
อืม ค่ะ อืม อืม
คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมด้วยตามมาตรฐานการประเมินความยั่งยืนทางพลังงานและก็สิ่งแวดล้อมนะคะ
อืม อืม
ถือว่าเป็นอาคารที่ออกแบบรูปทรงให้ลักษณะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรโค้งมนเป็นวงรีเพื่อลดพื้นผิวในการถ่ายเทความร้อนแล้วก็การลดการรั่วซึมของอากาศที่จะเข้าสู่อาคารนะคะ
ค่ะ อือฮึอือฮึ ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ยังมีความโดดเด่นในเรื่องของการใช้ระบบปรับอากาศที่มีเทคโนโลยีนะคะเรื่องของการ
อืม ค่ะ
อนุรักษ์พลังงานแบบ
อื ม
ระบบคานทำความเย็น ทำให้ลดใช้พลังงานไงใช่คือ
ไฮเทคมาก แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะ
เรื่องของ
หลอดไฟ LED
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
น่า แล้วก็เดี๋ยวนี้เขาต้องติด Light Sensor ด้วยนะ
อันนี้ต้องมี
ถ้าเกิดว่าไม่อยู่แล้วไฟจะดับอัตโนมัติถ้าเดินเข้ามาแล้วก็ไฟจะติดอัตโนมัติ
ก็จะดับใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง
อืม อืม
หลังคาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ด้วยเป็น solar roof นะคะ
อืม
ก็มีกำลังขนาดติดตั้งเนี่ย
อ่า
50 กิโลวัตต์เลยทีเดียวนะคะที่สำคัญก็มีการลดการใช้น้ำต่างๆด้วยลดน้ำทิ้งอะไรอย่างนี้นะในเรื่องของห้องน้ำ
อ่า โอเค โอ้ ใช่ใช่นะคะ อ่า ก็ถือว่าอ่ะเป็นโครงการที่ดีแล้วก็เลยได้รับรางวัล
ค่ะ
Thailand Energy Award ไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะนั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่วันนี้นำมาพูดคุยกันเต็มอิ่มเลยนะคะอังคารหน้าอย่าลืมนะเดี๋ยวเรา
เตรียมบิลค่าไฟเอาไว้นะสำหรับเดือนที่ผ่านมาเนาะให้เห็นความแตกต่างว่า
อืม ใช่ อืม
ลด
ค่าไฟไปเท่าไหร่
ยังไงบ้าง
นะคะอ่ะแล้วก็เดี๋ยววันนี้อย่าลืมนะคะ
ค่ะ
ทุกท่านที่เข้ามาขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะในทุกช่องทางของเราเลยไม่ว่าจะเป็น www.energytimeonline.com www.thainews-online.com
ค่ะ
แล้วก็
Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram
YouTube Channel Instagram Twitter TikTok แล้วก็ Podcast ด้วยนะคะวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
Podcast ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ยิ่งเก็บโลกก็ยิ่งได้ แค่โหลด สแกน เก็บที่แอป คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก ทุกต้นที่เก็บได้จะถูกปลูกจริง เพื่อเพิ่มการดูดซับก๊าซเรือนกระจกให้กับโลก คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก โหลดเลย
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน